นับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่รัฐบาลได้อนุมัติให้มีการนำร่องเปิดด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวหลังได้รับผลกระทบหนักจากพิษโควิด สิบเก้า ซึ่งวันนี้ครับผู้ประกอบการต่างดีใจพร้อมปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ด่านนอกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งพร้อมรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียในวันที่หนึ่งเมษายนนี้รายละเอียดติดตามได้จากรายงานครับสองปีแล้วที่โควิด สิบเก้า ไม่เพียงแต่ทำลายสุขภาพของประชาชนแต่ยังทำลายวิถีชีวิตระบบเศรษฐกิจการค้าการลงทุนระหว่างประเทศด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาเมืองท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซียเดิมเคยสร้างรายได้เข้าประเทศกว่าปีละหมื่นล้านบาทแต่ทุกอย่างต้องชะงักลงเพื่อควบคุมการระบาดของโรค
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะมันขึ้นอยู่กับลูกค้าลูกค้ามาเลยทั้งหมดเลย
ไม่มีแบบมันไม่มีรายได้อะไรเลยอะใช่ไหมบางทีได้มาก็ใช้ไปได้มาก็ใช้ไปบางเดือนก็ยังไม่มีที่จะใช้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
คือเงินเก่าที่เรามีหรือว่าข้าวของเรามีแล้วก็เอาไปต้องเอามาใช้พวกใช้ค่ารถลูกเราเรียนบ้างอะไรบ้างคือใช้เงินเก่าอย่างเดียว
ความเดือดร้อนของประชาชนนำมาสู่การแก้ปัญหารัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจึงหารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นำมาสู่ความร่วมมือในด้านต่างๆโดยเฉพาะการเปิดด่านทางบกเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจชายแดนรัฐบาลไทยได้อนุมัติพิจารณาให้ด่านทางบกที่มีความพร้อมนำร่องเปิดได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาจากนั้น สิบเอ็ด มีนาคมด่านพรมแดนสะเดาได้เปิดรับนักศึกษาไทย สิบเอ็ด คนที่เดินทางกลับจากประเทศมาเลเซียในรูปแบบ Test and Go ขณะที่ประเทศมาเลเซียได้ประกาศอย่างเป็นทางการพร้อมเปิดด่านทางบกในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงในรูปแบบ Vaccinated Travel Lane หรือ วี ที แอล
ตอนนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ หลังจากที่เรารอคอยมานาน ด่านมันปิดมาสองปีเนี่ย วันนี้เรารอมาเต็มที่แล้วนะครับ ผมเห็นด้วยนะที่ว่าเราเราเปิดนำร่องไปก่อน อย่างน้อยวันนี้คนไทยเข้ามาเนี่ย มันได้เป็นการทดลองระบบ ทดลองว่าจำลองเข้ามาแล้วต้องปฏิบัติยังไงยังไง เพื่อที่จะเป็นโมเดลให้ผู้ประกอบการหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยได้ไปอธิบายนำเสนอกับทางมาเลด้วยว่าพอถึงวันจริงที่คุณเดินทางเข้ามาเนี่ยนะครับ นอกจากไปขอ Thailand Pass แล้วมันจะมีขั้นตอนต่างๆยังไงบ้างทางด่านพรมแดนสะเดา
ด้านผู้ประกอบการด่านพรมแดนสะเดาฝากถึงรัฐบาล ขอให้พิจารณาปรับรูปแบบการเดินทางเข้าประเทศไทย เป็นแบบ Vaccinated Travel Lane หรือ วี ที แอล เช่นเดียวกับมาเลเซีย เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศ ขอให้รัฐบาลลดการจัดเก็บภาษีที่ดิน ให้คงไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นปีก่อน และช่วยหาแหล่งเงินทุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ให้ผู้ประกอบการได้ลงทุนสร้างตัวในช่วงเริ่มต้น
เรื่องขอชาชาพลัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องขอใบอนุญาตอะไรแบบนี้ค่ะเรื่องมาตรการต่างๆเราพร้อมที่จะ follow เราพร้อมที่จะทำตามรัฐบาลแล้วก็สาธารณสุขทุกคนก็พร้อมที่จะลงทุนค่ะสำหรับด่านนอกมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็ ทำรายได้มากค่ะ ทำรายได้มากจริงๆ
โอ๊ยดีใจมากเลยค่ะด่านจะเปิดดีใจมากเลยค่ะดีใจจริงๆถ้าด่านจะเปิดเราก็จะได้บอกให้เพื่อนฝูงแล้วว่าเออด่านเปิดแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้อะค่ะ
เพราะทุกคนก็อยากให้เปิด เปิดก็เผื่อมีลูกค้ามา เพราะเราอาศัยเขา อยู่ที่นี่เราอาศัยมาเล ใช่ไหมคะ เพราะเราคนนอกไม่มีตรงเนี้ย มีแต่มาเลที่แต่ก่อนที่เราได้กับมาเลอย่างเดียว
ส่วนเดือนเมษายนนี้ภาคเอกชนด่านพรมแดนสะเดาได้เตรียมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ผลักดันด่านนอกให้เป็นเมืองความบันเทิง ที่เคร่งครัดในมาตรการ COVID Free Setting คาดว่าระยะแรกจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย เดินทางเข้ามาราว สองหมื่น คน ทำรายได้เข้าประเทศถึงร้อยล้านบาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวชายแดน ให้ฟื้นกลับมาสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่อีกครั้ง
เมื่อเราเปิดรับนักท่องเที่ยว ได้เนี่ยมันมีเม็ดเงินเข้ามาหมุนเนี่ยเราก็ต้องซื้อของจากที่อื่นเข้ามาขายนะครับเพราะงั้นพวกนี้มันเป็นห่วงโซ่มันกระตุ้นทั้งจังหวัดหมดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางรัฐบาลทางสบคแล้วก็ทุกภาคส่วนจริงๆที่ช่วยผลักดันพวกเราจนมาถึงวันนี้ครับ
วนิดาอินคล้ายถ่ายภาพ กรวิจันทร์พูล ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา